ททบห้า ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางททบห้าครับเมื่อวานนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับลดลงไปเกือบเกือบสิบหกจุดนะครับขณะที่ต่างชาติยังคงขายออกมามากถึง สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทเมื่อวานนี้วันเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับหลังจากนี้ไปคำแนะนำสำหรับการลงทุนหุ้นกลุ่มไหนที่น่าสนใจเราไปพูดคุยกับคุณนครกลศรีชัยนะครับประธานเจ้าหน้าที่การตลาดของบล.AIRA มาคุยกับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยประเมินครับว่าดัชนีหุ้นไทยคุณนครบอกอาจจะลงไปได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านบนอาจจะขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดภาพยังเหมือนเดิมอยู่ไหมครับ
จริงๆภาพก็คงยังไม่เปลี่ยนนะฮะแต่กลับจะมีมองแย่ลงอีกนิดหน่อย
ครับ
นะครับหลักๆก็คงจะเป็นในเรื่องของทางด้านปัจจัยต่างประเทศนะครับในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับผม
เราจะเริ่มเห็นนะฮะตัวเลขเศรษฐกิจของทางด้านต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยดี
ครับ
แต่ตรงนี้ผมคิดว่าคงเป็นปัจจัยลบไม่ใช่ไม่ใช่สาระสำคัญแต่จะทำให้โทนของการลงทุนเนี่ยแย่ลงนิดๆนะฮะ
ครับครับ
ส่วนปัจจัยทางด้านการเมืองหรือว่าที่เราเผชิญปัญหามา สามสี่ เดือนผมคิดว่าก็คงยังมีน้ำหนักมากเหมือนเดิม
ครับครับ
นะครับอันนี้มีก็คงไม่ไม่เปลี่ยน
กลุ่ม กลุ่มหลักทรัพย์กลุ่มไหนที่เราจะเน้นเป็นพิเศษ
จริงๆคงไม่หนีเรื่องกลุ่มอาหารและกลุ่มเกษตรนะฮะแล้วก็กลุ่มที่มีหุ้นปันผลสูงๆนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ยังยังให้ยังให้น้ำหนักเหมือนเดิม
ครับครับวิธีการลงทุนต้องเป็นยังไงครับอะไรจะจะเป็นจุดที่เราพิจารณาที่จะเข้าไปลงทุนได้
นะครับ ผมว่าตอนนี้เนี่ย ในช่วงหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยนะฮะเราคงต้องมาดูว่า การเมืองเนี่ยมันไม่นิ่งนะฮะฉะนั้น play safe ที่สุดก็คือว่าเลือกหุ้นที่มีปันผลสูงๆนะครับหุ้นที่มีปันผลสูงๆแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบจากทางด้านการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจโลกนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับครับคุณนครบอกว่าหนึ่งเดือนข้างหน้าการเมืองยังไม่นิ่งเพราะฉะนั้นอีกถ้าอีกหนึ่งเดือนเราถามกันตรงๆประเมินภาพของตลาดหุ้นไทยจะเป็นไปในทิศทางไหนครับ
ผมว่าตลาดก็คงยังไม่ไปไหนนะฮะ
ครับ
นะครับก็คงยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆอยู่ลักษณะตรงนี้อยู่นะครับทีนี้เนี่ยถ้าจะถ้าดูจากกราฟเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยกำลังจะอยู่เส้นกำลังทดสอบแนวรับที่สำคัญในรอบห้าปีที่ผ่านมาอยู่ประมาณสัก
ครับ อ่าฮะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุด
อันนี้คือเส้นเส้นใหญ่มากเลยนะครับ
นะ เส้นใหญ่เลยฮะที่อยู่ด้านล่างด้านล่างล่างๆเนี่ยครับคือคือแนวรับ
ครับ ครับ ครับ
ประมาณห้าปีนะฮะ
ถ้าถ้าถ้ามันหลุดมันจะเป็นยังไงฮะ
ตั้งแต่ ผมว่าถ้าหลุดก็คงประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอ้โหลงยาว
นะครับถ้าหลุดคง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ
ครับ
ส่วนแนวต้านสำคัญก็ตรงประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ
ครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยตลาดกำลังจะเลือกแล้วว่า
ครับ
จะยืนไหวไหม
ครับ
นะครับ
ดูเหมือนจะเลือกลงมากกว่าโอกาสลงมากกว่าขึ้นไหมครับตอนนี้
ผมว่าคงรอดูประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับผมว่าเดือนนี้คงคงจะเห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับ
ครับ ได้ครับก็รอติดตามมุมมองคุณนครได้เป็นประจำทุกสัปดาห์กับรายการเราได้ครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
นะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
คุณผู้ชมครับการวิเคราะห์ทางเทคนิคน่าจะช่วยประเมินภาพของการลงทุนในระยะต่อไปได้ค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้คุณนครเคยประเมินครับว่าโอกาสแย่ๆดัชนีหุ้นไทยจะลงไปได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดพอสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับถ้าดูจากกราฟใหม่ตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ดัชนีหุ้นไทยจะลงไปได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะครับจากกราฟที่ทางคุณนครเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็จะเห็นภาพครับว่าดัชนีหุ้นไทยกำลังเลือกทางอยู่ว่ามีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านหรือว่าจะลงมานะครับถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยเราอาจจะลงไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดเพราะฉะนั้นก็เลือกให้ดีๆนะครับกลุ่มเกษตรกลุ่มอาหารยังคงเป็นกลุ่มที่น่าสนใจและกลับมาติดตามรวยหุ้นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ